Hi everyone, welcome back to English class. How are you doing? สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษของครูเมย์นะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนอะไรไปเด็กจำได้ไหมคะ ครั้งที่แล้วเราทบทวนเกี่ยวกับตัวเลขไปเนาะ เพราะว่าครูบอกว่าครูจะสอนเกี่ยวกับเวลานั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่าเวลาเด็กๆทราบไหมว่าเวลาแต่ละประเทศเนี่ยแตกต่างกันนะ เวลาของประเทศไทยตอนนี้เวลา 7 โมง แต่ที่อเมริกาอีกซีกโลกหนึ่งเลยนะคะ ก็จะเวลา 1 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาที่ญี่ปุ่นก็จะเร็วกว่าไทยไป 2 ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณเนี้ย แต่ละประเทศเนี่ยเวลาจะแตกต่างกันตาม time zone นะคะ ก็คือตัวแบ่งเวลานั่นเองเนาะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้ดูนะคะ แล้วเด็กลองดูนะว่าแต่ละประเทศเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ โอเค let's get started.
Back to Guess What? Today, we're asking, what's the time around the world? Let's find out. In Buenos Aires, Argentina, it's 7:45 in the morning. In Barcelona, Spain, it's 12:45 in the afternoon. In Mumbai, India, it's 4:15 in the afternoon. In Tokyo, Japan, it's 7:45 at night. It's morning in Buenos Aires. It's afternoon in Barcelona and Mumbai. It's night in Tokyo.
เห็นไหมว่าเวลามันจะต่างกันนะ
Russia.
ในคลิปนะคะเขาก็จะบอกว่าเวลาแต่ละที่เนี่ยก็จะแตกต่างกันเนาะเด็กๆก็จะเห็น
It's morning in Santiago, London.
ว่าแต่ละประเทศเนี่ยเวลาจะต่างกันนะคะ อย่างประเทศญี่ปุ่นเวลาต่างกับไทย 2 ชั่วโมงนะ จะเร็วกว่าไทยไป 2 ชั่วโมง อย่างตอนนี้ 7 โมงที่ญี่ปุ่นจะ 9 โมงเป็นต้นนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนการบอกเวลาเป็นภาษาอังกฤษกันนะคะ โอเค เริ่มกันเลยนะคะเด็ก การบอกเวลานะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะ เราจะ เวลาเราถามก่อนนะ ถามเวลา เวลาเราอยากรู้เวลาว่าตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะ เราจะถามว่า What time is it? พูดตามครูค่ะ What time is it? What time is it? What time is it? ตอนนี้กี่โมงนะคะ กี่โมงแล้วนั่นเองนะ เวลาตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะ What time is it นั่นเองนะคะ วิธีการตอบนะคะ เราก็จะตอบว่า is นะคะ แล้วก็ตามด้วยเวลา แล้วก็ตามด้วย o'clock o'clock แปลว่าตรงนะคะ เช่นเราบอกว่าตอนนี้ 9 โมงตรง ก็จะบอกว่า it's 9 o'clock ตอนนี้ 8 โมงตรง It's 8 o'clock นะคะ ตอนนี้ 10 โมงตรง It's 10 o'clock เป็นต้นนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเป็นครึ่งเมื่อไหร่นะ เราจะบอกว่า It's 10:30. It's 10:30 นะคะ 20ล่ะก็เป็น It's 10:20 นะคะ ถ้าเป็น9โมง30 9โมงครึ่งก็เป็น It's 9:30 นั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะบอกถามอันนี้เป็นถามเวลานะ What time is it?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  พูดเยอะๆนะ จะได้จำได้ What time is it? What time มันอ่านว่า time นะคะ time What time time ก่อน วิธีการอ่านอ่านว่า time ก่อนแล้วมอมาทีหลังนะคะ เป็น time What time is it? It's 10 o'clock นะ วันนี้ก็เน้นเป็นเอาตรงไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะสนเนาะ It's 9 o'clock นั่นเองนะคะ โอเคมาถึงแบบฝึกหัดบ้างนะคะเด็กๆ แบบฝึกหัดก็ง่ายมากใบงานที่ 25 นะคะ จงวาดรูปนาฬิกาและเขียนบอกเวลาให้ถูกต้องนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ อันนี้ก็ให้เขียนเป็นตัวเลขก็ได้เป็นตัวหนังสือก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าเขียนเป็นตัวหนังสือก็จะเก่งมากเลยนะ เช่นครูจะบอกว่าครูวาดรูปนาฬิกา 10 โมงอะไรเงี้ยครูก็จะบอกว่า it's 10 o'clock นี้ก็ได้นะ หรือว่าจะเขียนเป็นตัวเลขอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ ได้สองแบบเนาะ อ่ะ เด็กๆลองวาดรูปนาฬิกาเด็กๆมานะคะ แล้วก็บอกเวลาครูนะ เขียน what time is it แล้วก็ it's o'clock ด้วยนะคะ โอเค That's all for today. See you again next time. Bye.